แบลแบลแบล ถึงเวลาป่วนเมืองอีกครั้งแล้ว มหันตภัยป่วนเมือง Dude Theft War ได้เริ่มขึ้นแล้ว ได้เวลาของสงครามกลางเมือง Dude Town เรื่องนั้นได้เริ่มขึ้นจาก การที่เขานั้น ได้เข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง แล้วเขา เนี่ย ดันไป ทำเขาเนี่ยดันเผลอทำความเสียหายของบ้าน ของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนแรกเขานั้นตั้งใจจะจุดไฟ แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นสงครามระห่ำกลางเมือง ไหนสิ จุดไฟตรงนี้ดีกว่านะ ฉันว่ามันน่าจะโอเค เปิดไฟไว้ อ้าว ขอโทษครับ ขอโทษครับ มีใครเป็นไรไหม มีใครเป็นไรไหมน่ะ ฮะ ผมขอจุดไฟตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย คุณตำรวจ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ คุณตำรวจจะมาจับผมทำไม ขอโทษครับ คุณตำรวจ ขอโทษนะครับ คุณตำรวจ เอางี้ดีเนี่ย ฮะ โอ้ย ตำรวจมาเยอะมากเลย เราต้องทำไงดี ทำไงดี ฉันหาทางออกจากเมืองนี้ดีกว่า เมืองนี้กฎหมายมันเคร่งครัดมากเกินไป ฉันต้องการเมืองที่สงบกว่านี้ ขอให้ขึ้นไปยังตึกตรงนั้นได้นะ ฉันจะได้เป็นอิสระจากเมือง อันโหดร้ายนี้ ฉันจะได้เป็นอิสระ ได้โปรด ขอให้ขึ้นได้ก็แล้วกันนะ เพื่ออิสระของฉัน ยี่ จ้า โอ้ โอ้ไม่ โอ้ย ทำไมมันรู้สึกเจ็บแบบนี้ ไม่นะ โอ้ย ฉันว่าฉันต้องปีนป่ายขึ้นไปอย่างเดียวแล้วล่ะ แต่ว่าอย่าให้ตำรวจเห็นตัวฉันก็พอ ฉันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย จริงสิ เราขึ้นจากตรงนี้ก่อน แล้วค่อยขึ้นตึกตรงนี้ก็ได้ ขอให้ถึง ไม่ ไม่ ก็ โอ้ จะทำยังไงให้มันถึงตรงนี้เนี่ย โอ้ เมืองนี้ มันช่างโหดร้ายซะจริง ขึ้นถึงขอไม่ โถเอ้ย ฉันว่าฉันต้องหาทางขึ้น ทางอื่นแล้วล่ะ โอ้ ทำไมคนในเมืองนี้ใจร้ายจัง ท้ายนั้นเขาก็สามารถขึ้นมายังตึกได้สำเร็จ เอ๊ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงแล้ว โอ้เดี๋ยวลาเป็นอิสรภาพแล้ว ฮู้ฮู้ แต่ว่า ระหว่างการหลบหนีนั้น ได้เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น อ๋อ เฮ้ย ขึ้นยากจริงๆ เฮลิคอปเตอร์นี่มันขับยากมาก ระหว่างการเดินทางอันแสนยาวนานนั้น ก็ได้มีเรื่องสุดไม่คาดฝันเกิดขึ้น แต่แล้ว เขานั้นได้เผลอขับเข้าไปในส่วนของ Area 51 โดยที่เขาไม่รู้ตัว และเขาไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้นั้น จะกลายเป็นพื้นที่ที่ทำให้เขา ทำสงครามกับคนทั้งเมืองนี้ นี่มันที่ไหนกันนะ ฉันว่าฮะค่ายทหารนี่นา ฉันว่าเราไปขอความช่วยเหลือจากที่นั่นได้ เอาละไปกันเถอะ เราจอดเครื่องไว้ข้างหน้าดีกว่า เอาละ เอาละนะ ขอให้ลงอย่างสวัสดิภาพด้วยเถอะ โอ้ไม่ไม่อะ โอ้
เปิดให้แม่นั่งป่ะ
โอ้ย ดีจัง ยังรอดมาได้ ไปขอความช่วยเหลือกันดีกว่า ช่วยด้วยครับ นี่ช่วยด้วย ฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่คุณตำรวจ อะไรของคุณเนี่ย คุณ ทำไมผมแค่มาขอความช่วยเหลือ คุณตำรวจทำนี้ทำไม โอ้ย คนในเมืองนี้ใจดีเอาซะเลย การเถอะ โอ้ย แก หน่อยแน่ ไม่จะเชื่อมันจะยากขนาดนี้อ๋อช่วยด้วยโอ้โห หยุดเถอะ ผมแค่มาขอความช่วยเหลือ ทำไมคุณต้องทำอย่างนี้ เฮ้ย ระเบิดก็หมดอะไรก็หมดชีวิตฉันจบแล้วเหรอเนี่ย เอาไปกิน มันบ้า ไร้กาจจริง อ๋อ ฉันติดอะไรเนี่ย ฮะ ข้างบนนั่น ลงไปซะ เจ้าเฮลิคอปเตอร์ ร่วงสิ ร่วงเร็วเข้า ฉันไม่มีทางไปแล้วนะ โอ้ยฉันแค่มาขอความช่วยเหลือ ไป เฮลิคอปเตอร์นี่มันอึดซะจริง ร่วงไปซะ แก ใจร้าย ใจร้ายจริงๆนี่หว่า แกทำไมทำอย่างนี้ มาสิฉลาด ฉันไม่กลัวแกหรอก ฮะอะไรโอ้ย พวกนี้มันบ้าร้ายกาจจริง เฮ้ย เอ๊ะ การได้ที่แท้จริง อ้า แก กระสุนก็หมด หน่อยแน่เจ้าแก ยิงซะ เดี๋ยวลา จัดการ ล่วงไปสิเฮลิคอปเตอร์บ้า ล่วงไปซะ ล่วงไปสิ โอ้ยทำไมอึดเหลือเกิน ล่วงบอกให้ล่วงไงไม่ ไม่ ได้โปรดหยุดเถอะ ผมไม่มีทางไปแล้ว หลังจากวันนั้นเขาก็ถูกควบคุมตัวไปยังสถานีตำรวจผมยอมก็ได้ผมยอมก็ได้อย่าห้ามผมเลย โอ้ หยุดเถอะผมยอมมอบตัวได้ ได้โปรด อยากตาย ไม่ ผมขอโทษผมจะไม่ทำอย่างนี้ต่อไป จับผมเลยคุณตำรวจ คุณตำรวจจับผมเลย ได้โปรด หลังจากนั้นเขาถูกมอบตัว ในที่สุด ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับคุณตำรวจ ผมจะไม่ทำอะไรอีกต่อไป โอ้ย ตอนนั้นน่ะหนีแทบตาย ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะโหดร้ายทารุณขนาดนี้ โอ้ย กลับบ้านดีกว่า จบบริบูรณ์